Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มนี้มารีวิวครับ สามสิบ วันเป็นคนใหม่ที่สำเร็จไวขึ้นนะครับ เขียนโดยคุณดามอน ซาฮาริเอเดสนะ ต้องบอกว่าเป็นเป็น เรื่องราวที่เขาแนะนำสิ่งที่ควรเลิกทำนะครับสามสิบ เรื่องนะ สามสิบ วันเนี่ยวันละเรื่องนะครับ แต่ผมคงไม่ได้เอามารีวิวแบบเล่าให้ฟังทุกเรื่องนะครับ หนังสือที่ผมได้รับมาเนี่ยผมคิดว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมาย ซึ่งท่านจะสามารถหาอ่านได้นะครับ ผมอ่านหนังสือแปลนะครับ ขอบคุณทางสำนักพิมพ์เลมอนที่ส่งมาให้ด้วยนะครับ แต่คราวนี้ผมขออนุญาตเลือกบางเรื่องนะครับที่ผมคิดว่า เออ ส่วนตัวบางบางเรื่องผมทำแล้วแล้วก็แล้วก็ work นะบางเรื่องเนี่ยยังไม่ทำก็อยากที่จะทำนะครับ บางเรื่องอาจจะเป็นธีมสำคัญถึงแม้ว่าจะทำแล้ว แต่ก็อยากหรือเคยพูดแล้วก็อยากจะพูดอีกนะ เลยหยิบมาสิบ สิบแปด ข้อคิด เริ่มข้อที่หนึ่งเลยครับ เลิกเช็คอีเมลเกินวันละสองครั้ง ทำไมเขาถึงบอกว่าเลิกเช็คอีเมลเกินวันละสองครั้ง เพราะว่าทุกครั้งที่เราเช็คอีเมลเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ ผมเพิ่มให้อีกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวด้วยนะครับ คือ ผมพยายามจะไม่เช็คตอนเช้า เหตุผลเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยสำหรับผมนะครับ เป็นช่วงที่พลังสมองผมเยอะ การเช็คอีเมลเนี่ยมันไม่ต้องใช้พลังสมองเยอะมาก นะครับ แล้วเวลาเราเช็คเนี่ยมันเหมือนเราต้องตอบเราต้องอะไรด้วยไง มันก็จะใช้เวลาสิ้นเปลืองไปโดยใช้เหตุ เพราะนั้นตอนเช้าเนี่ยผมจะเลือกใช้กับสิ่งที่มันต้องการพลังสมองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมก็จะพยายามทำอย่างที่หนังสือเขาแนะนำก็คือผมจะไม่เช็คบ่อยพอเช็คบ่อยเดี๋ยวมันก็จะแบบ เข้าไปตอบเข้าไปกลับมาทำงานมันมันเขาเรียกว่ามันสวิชไปสวิชมาแบบนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้มันใช้เวลาเยอะมากนะครับ ผมก็จะโฟกัสกับงานที่สำคัญก่อน แล้วเดี๋ยวนี้เติมอีกนิดนึงคืออีเมลที่มันเป็น junk mail ที่มันไม่ถึงกับ junk หรอกนะ แต่ว่ามันเป็นอีเมลที่เราแบบไปติดตามเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้แต่ก่อนทำเยอะเนาะ ผมเดี๋ยวนี้ unsubscribe ไปซะเยอะเลยเพราะว่ามันเข้ามาแล้วมันกวนเวลาเราบางทีเราก็อดไม่ได้ที่จะกดเข้าไปอ่านนะเนาะซึ่งมันก็ดีสำหรับเว็บไซต์เขาแหละนะครับที่เขาพยายามจะให้คนอ่านเยอะๆแหละ แต่ว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับนั้นข้อแรกก็ผมผมได้ทำแล้วก็พยายามจะทำด้วยนะครับเอ่อ notification ผมไม่เคยตั้งอยู่แล้วสำหรับการอีเมลเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ ข้อสองครับเลิกพยายามที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบ ข้อนี้เป็นแบบหลักการชีวิตเลย คือถ้าใครก็ตามที่คิดว่าเราจะต้องสมบูรณ์แบบทุกเรื่องเนี่ยจะเป็นคนที่มีความทุกข์ง่าย เพราะว่า สมบูรณ์แบบมันยากไง แล้วหลายๆ ครั้งก็ทำไม่ได้นะครับ เราเอาใจคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะ คือคนชอบไม่เหมือนกันอะ ถ้าคุณทำแบบนี้ อีกคนก็จะไม่ชอบ ถ้าคุณไม่เอาตามเอาตามอีกคนนึงไอ้คนเมื่อกี้ก็จะไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วแล้วคุณก็จะทุกข์ว่าทำไมนะเราอุตส่าห์ทำแล้วมันมันมันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักๆชีวิตเลยนะครับ ข้อ สาม ครับ เลิกให้เวลาแต่ละงานมากจนเกินไป อันเนี้ยผมจำได้ว่าโพสต์ไปนะครับ มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ก็มาบอกว่าเนี่ยต้องพยายามเลิก เพราะว่าบางทีทำแล้วทำไม่หยุด จริงๆมันเป็น character ที่ดีนะ ที่คนพยายามจะทำงานแต่ละงานเนี่ยมันดีสุดๆเลยอะแต่ว่าเราเวลาเราน้อยเหมือนกันนะครับ โจทย์คือเวลาน้อย ถ้าเกิดคุณให้เวลามันแบบ perfect มากที่สุดเลยเนี่ย มันก็จะทำอะไรไม่เสร็จเลยสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสมควรได้นะพอสมควรได้ ยกเว้นงานที่คุณคิดว่าอยากทุ่มเทสุดสุดสุดฤทธิ์สุดเดชอ่ะได้นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกงาน ข้อ สี่ ครับ เลิกโทษตัวเองในสิ่งที่ทำในอดีต อันนี้ก็เป็นหลักการชีวิต ถามว่าทำไมเขาอยากให้เราเลิกโทษตัวเองในสิ่งที่ทำในอดีตครับ เพราะว่าถ้าคุณยังโทษอยู่เนี่ย มีแต่ความเศร้า มันไม่ได้ช่วยอะไรมากกว่านั้นเลย ฉันไม่น่าเลย ฉันแย่มาก ฉันนู่นนี่นั่น คือคุณไม่ได้เปลี่ยนอดีตได้เลยนะครับ ดีที่สุดที่ผมคิดว่าจะคิดถึงอดีตก็คือเอามาเป็นบทเรียน แล้วก็อย่าไปทำอีกในอนาคตจบ แล้วเลิกโทษตัวเองในอดีต ผมก็มีหลายเรื่องนะครับในอดีตที่แบบ คิดไปได้ไงวะ เอออารมณ์แบบนั้นเลยนะครับ มันเป็นความผิดพลาดที่มันไม่ควรผิดนะครับ แต่ว่ามันผิดไง บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ไตร่ตรอง บางทีมันรีบเกินไป บางทีมันอะไรต่างๆเกินไปเนี่ย ก็ก็จบ แล้วเราก็เป็นบทเรียน ข้อ ห้า ครับ เลิกตอบทุกคนว่าได้ แปลว่าถ้าเกิดคุณเอาตอบทุกคนว่าได้ คือ say yes ตลอดเวลา คุณก็จะ burn out คุณก็มีอะไรทำเยอะแยะ ผมว่า condition แบบนี้ คือบางคนฟังแล้วบอกอะไรจารย์ ตอบสิ เพราะว่ามันเป็นรายได้ เราต้องยอมทำสิ ผมว่า situation หรือว่าสถานการณ์ของคนไม่เหมือนกันเอาผมยกตัวอย่างนะครับ คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการแล้วคุณไม่ไม่มีงานทำเลยอะแล้วลูกค้ามาขอให้คุณทำงานนี้ อันนี้คุณควรจะตอบ yes แหละ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมเรื่องนั้นมากนัก หรือว่าคุณอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ย แต่คุณควรตอบ yes เพราะคุณไม่มีลูกค้าเข้ามาสักรายเลยอะถ้าคุณไม่ yes เนี่ยคุณคุณแย่แน่ บริษัทคุณปิดแน่ อันนี้คือคุณก็ต้องตอบ yes แต่แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยแล้วไปตอบ yes แล้วทำให้เขาเสียหายนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือคุณทำได้แต่คุณต้องใช้เวลาเยอะมากเนี่ย คุณตอบ yes เถอะ แล้วคุณไปหาเวลาเพราะเวลาคุณมีไง เพราะคุณไม่มีลูกค้าเลย แต่ถ้าเกิดตอนนี้ลูกค้าคุณล้นมือแล้วมีคนให้คุณทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถโดยตรงของคุณน่ะ ถ้าคุณตอบ yes ไปเนี่ย มันจะเสียเวลาคุณมากเลยในการเตรียมพร้อมเรื่องนี้ อันนี้คุณควรจะ say no เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่ามันควร say yes หรือ say no ในทุกสถานการณ์เนี่ย ต้องดูสถานการณ์ แต่แต่ choice คือถ้าคุณตอบทุกคนว่าได้เนี่ย คุณจะ burn out ผมมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเป็น Mister Yes Man นะคือบางคนบอกอาจารย์ว่างไหมวันนี้ว่างครับ ก็คือทำเลยอะ่ะ คือคือ say yes แล้วอาจารย์ช่วยผมหน่อยได้ไหมได้ครับ คือได้ทันทีเลยนะ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ให้ช่วยอะไร แล้วบางทีมัน end up กับสิ่งที่แบบโอ้ out of expertise เลยแปลว่า เราไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนั้น แล้วก็ struggle มากนะ struggle คือแบบลำบากลำบนมาก เพราะว่าเราเข้าไปแล้ว แล้วคุณจะเดินออกมามันก็จะทำให้เขาเสียหายหรือเปล่า แล้วคนที่เอาเราเข้าไปเขาก็จะเสียหน้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนกับคนนี้มันแบบอะไรวะ เข้ามาแป๊บเดียวก็ออกอะไรเงี้ย แต่แต่มันก็มันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับใครเลยอะในการ say yes ครั้งนั้น และหลาย ๆ ครั้งในช่วงนั้นเนี่ย ผมเลยกลับมาตระหนักรู้ว่าบางบางเรื่องเนี่ย ผมอาจจะต้อง say no เพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะครับ หรือถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยมีคนเชิญไปบรรยายเนี่ยคำถามแรกนะ อาจารย์ว่างวันนี้ไหมผมอยากเรียนเชิญอาจารย์ไปบรรยายเนี่ย ผมยังไม่ตอบว่าว่างไม่ว่างครับ ผมถามก่อนเลยว่าบรรยายเรื่องอะไร ถ้าเรื่องแบบอาจารย์จะแนะให้อาจารย์แนะนำเทรนด์การลงทุนของประเทศของเอ่อในปี สองพันยี่สิบห้า นะผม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 จะบอกว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ เพราะว่าไปพูดก็มั่ว หรือถ้าจะไม่มั่วผมต้องโหผมต้องอ่านเยอะมากเลยอะเพื่อที่จะกลั่นเรื่องนี้มา ซึ่งมันใช้เวลาเยอะมาก แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญตั้งแต่ต้นไง อย่างเงี้ยเลิกเลิกตอบทุกคนว่า yes นะครับผมผมก็ say no ไปก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร แล้วดีสำหรับเขา เขาจะได้ไปหานักลงทุนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้มามามาบรรยาย ซึ่งตอบโจทย์เขามากกว่าด้วยซ้ำข้อ หก ครับ เลิกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อันนี้ก็เตือนตัวเองนะ ที่ที่เขียนมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปเตือนคนนู้นคนนี้นะ เตือนตัวเองเหมือนกัน แล้วผมก็พูดอยู่เสมอนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า โอ้โหรีวิวหนังสือทุกข้อทำได้ทุกอย่างไม่ไม่เลยครับ นี่นี่แบบพูดตรงๆว่าสารภาพก็ไม่ครับ บางทีมันมีความอยากกินฮะ แล้วผมก็เข้าใจคนที่อยากกินทุกคนเนี่ย คืออยากลดความอ้วนอยากสุขภาพดีใช่เลยแต่มันไม่ง่ายไง แต่ผมก็เตือนตัวเองว่าเอออะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพบางทีก็ยั้งยั้งนะครับ ผมอยากกินน้ำอัดลมนะ ผมเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมนะครับ แต่หลังๆผมก็ไม่กินนะครับ เพราะว่าผมก็รู้ครับน้ำอัดลมมันไม่ดีครับ มันทำให้เราอ้วนครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่ถามว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมบางทีก็ไม่นะ บางทีมันก็จะมีโมเมนต์แบบ อยากอะอะไรเงี้ย คือคือเข้าใจเลยอะก็ก็พยายามเลิกหรือลดก็ได้นะครับ กินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ข้อ เจ็ด เลิกผัดผ่อนในการลงมือทำงานที่ยาก อันนี้ก็เขียนเพื่อเตือนตัวเองอีกเหมือนกันครับ ผมมีงานบางอย่างที่มันใช้เวลาครับ มันยาก เอาตรงๆมันยาก แล้วตอนนี้เอาเอาเอาแบบเอานี้ปัจจุบันเลยเนี่ย มานั่งอัดพอดแคสต์เนี่ย เพราะว่ายังไม่อยากทำงานนั่นแหละ เอาจริง แต่พอดแคสต์ผมต้องอัดทุกวันอยู่แล้วไง ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวอัดพอดแคสต์เสร็จเดี๋ยวค่อยทำนี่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 แบบเป็น live case เลยคือแบบเกิดขึ้นนะปัจจุบันตรงตรงนี้เลยครับ ตอนแรกเนี่ยลังเลว่าเดี๋ยวไปทำงานนั้นก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยอัดพอดแคสต์ คือไงพอดแคสต์อัดอยู่แล้วอะไปทำอันนั้นก่อนดีกว่าแต่แบบยังยังไม่อยากทำอะก็เลยอัดพอดแคสต์ก่อน อันนี้ก็เลยพออัดมาเจอประโยคนี้ก็เลยแบบ อืม เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำนะครับ เลิกผัดผ่อนการลงมือทำงานที่ยาก เพราะว่า อย่างนี้ฮะ งานที่ยากเนี่ยถ้าคุณค้างไว้นะ มันยังไงงานที่ยากไงคุณก็ต้องทำเอาเอาเอาโจทย์แรกก่อนยังไงคุณก็ต้องทำแต่ถ้าเกิดคุณค้างไว้อะ คุณจะมีความกังวลใจครับ มันจะติดอยู่ในใจ ผมก็ติดอยู่ ผมก็กังวลอยู่เนี่ย ต้องทำแล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ย ก็ยังกังวลอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณทำก่อนนะคุณกังวลน้อย เพราะมันเสร็จแล้วมันไม่กังวลไง ถ้าคุณทำทำทีหลังยังไงคุณก็ต้องทำนะใช้เวลาเท่ากันเนี่ยแหละ แต่คุณจะกังวลนาน ไม่ไม่ดีป่ะ ใช่ไหมอันนี้ก็พูดให้กับตัวเองฟังเฉยๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ แต่ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ แปดครับ เลิกละเลยการสร้างระบบให้กับงานที่ต้องทำซ้ำ คืองานอะไรที่มันเป็น repetitive ก็คือทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีระบบมาช่วยนะครับ เอาแต่ก่อนนะ อันนี้พูดถึงแต่ก่อนเนี่ยผมยกตัวอย่าง แต่ตอนนี้ทุกคนคงทำกันหมดเกือบหมดแล้วแหละ ผมจำได้เลยครับ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยต้องไปที่ธนาคารเพื่อไปจ่าย แล้วมันมันจะมันจะจ่ายไม่ตรงกันด้วยนะ ค่าน้ำวันนี้ค่าไฟทำนี้บัตรเครดิตมี สองสาม ใบไปจ่ายไม่ตรงกันเลย เดือนนึงไปธนาคารประมาณ เจ็ดแปด รอบครับ เสียเวลาไหมเสียเวลาครับ แต่เดี๋ยวนี้ระบบมันง่ายครับ คือหักบัญชีอัตโนมัติ หักบัตรเครดิตอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างระบบเวลามันกลับคืนมาเต็มไปหมดเลย อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เพราะนั้นมันมันมีระบบหลาย ๆ อย่างนี้ก็มีซอฟต์แวร์อะไรมาช่วยหลาย ๆ อย่างเนี่ยลองลองดูระบบที่จะทำให้งานมันไม่ต้องทำซ้ำครับ เอ ไอ ยิ่งช่วยหนักเลยครับ ถ้าถ้าถ้าคุณพูดถึงงานที่มัน advance ไปหน่อยเนี่ย เอ ไอ ก็มาช่วยได้เยอะ ไปเรียนเถอะ ให้อย่างน้อยๆ ให้รู้จักมันหน่อยสักนิดนึง ว่ามันคืออะไร ข้อ เก้า ครับ เลิกทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันครับ นี่ก็เตือนตัวเองเหมือนกันครับ ผมว่าจะจะเปิดหน้าจอไป สามสี่ หน้าจอ สวิตช์ไปสวิตช์มาไม่รู้ทำเพื่ออะไร แล้วก็ลืมนะ บางทีก็ทำค้างนะ แม้กระทั่งพอดแคสต์เนี่ยจะบอกให้บางทีเนี่ยจังหวะที่แบบอัดพอดแคสต์มันทำพร้อมอย่างอื่นไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องอัดจนจบใช่ไหมแต่พอจบแล้วบางทีกำลังโหลดไฟล์อยู่ เอ้าระหว่างโหลดไฟล์ เดี๋ยวไปทำบทความดีกว่า เขียนบทความลืมโพสต์ผมยังมีเลย มีคนตามมาตอนเช้า อาจารย์วันนี้ไม่มีโพสต์เหรอ เฮ้ยลืมว่ะเพราะมัวแต่ไปเขียนบทความแล้วเขียนเสร็จก็ทิ้งเลยไอ้ไอ้บทความที่ไอ้พอดแคสต์ที่โหลดอะยังไม่กด publish เลย ยังไม่กด schedule เลยเพื่อผมจะโหลดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ schedule post นะก็คือตั้งเวลาไว้ลืมครับ มีบ้างนะครับ มีบ้าง แต่ก็จะมีคนตามนะครับ เพราะเขาติดตามอยู่ ก็ขอบขอบพระคุณนะครับที่ช่วยกรุณาตามอะไรเงี้ย ข้อ สิบ ครับ เลิกบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อม คือถ้าเกิดคุณบอกแบบนี้คุณจะไม่ทำอะไรเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ย ทำไปเหอะ แต่ทำไปเหอะแบบไม่ใช่ทำจากศูนย์ เจฟเบโซซึ่งซึ่งเป็นคนที่เป็นเจ้าของ Amazon เขาเคยบอกถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเขาบอกว่าให้คุณเริ่มทำตั้งแต่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดพร้อม สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณทำคุณอาจจะพังคุณไม่พร้อมจริงๆฮะอันนั้นอันนั้นก็เกินไป แต่ถ้าเกิดคุณจะรอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกมัน too late แล้ว มันไม่มีวันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววันวันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณ launch product ไปนะ คนอื่นเขาออก product อันนั้นมาหมดแล้ว พร้อม เจ็ดสิบ ลุย ก็ก็เป็นไอเดีย บางคนอาจจะถามว่าอาจารย์ เจ็ดสิบ วัดไงอีก คือความรู้สึกกันแล้วกันนะ ที่คุณคิดว่า เฮ้ย ระดับนี้พอได้ แล้วจริงๆแล้วมันปรับไประหว่างทางมันถึงมีคอนศัพท์ไอ้ <laughs> คนศัพท์อะไรล่ะคำศัพท์ที่เรียกว่า minimum viable products ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มันแบบพอใช้ได้ระดับหนึ่งออกไปก่อน อย่าเพิ่งทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นมัน perfect ถามว่าทำไม อาจารย์รอให้มัน perfect ก่อนไม่ได้หรอ ไอ้ที่คุณคิดว่า perfect อะลูกค้าจะไม่ชอบเลยนะ คุณทำแอปมาสักตัวคุณใส่ไปหมด ยี่สิบ ฟีเจอร์เนี่ย ลูกค้าจะได้ต้องการแค่ สาม และสิบเจ็ดนะคุณทำฟรี เงินทั้งนั้นนะครับ เวลาด้วยนะครับ ช้าด้วยนะครับ คุณทำเข็นไปอันที่ฟีเจอร์หลักๆ เข็นไปก่อน ห้า ฟีเจอร์ แล้วเดี๋ยวลูกค้าบอกเองอยากได้ฟีเจอร์ หก ฟีเจอร์ สี่ ไม่เอาอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณค่อยปรับอย่างนี้ดีกว่าครับ ข้อ สิบเอ็ด ครับ เลิกรู้สึกสงสารตัวเอง เหมือนกันนะครับ รู้สึกสงสารตัวเองไม่ได้ช่วยอะไรฮะ โอ้ยสงสารจังเลย ฉันมันเป็นคนที่ไม่มีใครรักอะไรเงี้ย ก็ก็ทุกทุกกับตัวเองครับ แต่ว่าถามว่ามันช่วยทำให้เราดีขึ้นไหม ช่วยทำให้เรา พัฒนาขึ้นไหม ผมว่า น้อย แต่แต่ไม่ได้บอกห้ามสงสารตัวเองนะ มมนุษย์เนี่ยบอกห้ามโกรธห้ามเศร้ามันไม่ได้ไงมันมี แต่ว่าให้เราตระหนักรู้ถึงอารมณ์เชิงลบแบบนั้น อย่าไปจมอยู่กับมันนาน สิบสอง ครับ เลิกทำงานที่สวนทางกับวงจรตามธรรมชาติของเรา เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับ ผมเป็นคนที่สมองปลอดโปร่งตอนเช้า ตอนเช้านี่ผม productive ที่สุด เพราะนั้นผมจะทำงานที่สำคัญงานที่เราอยากให้เสร็จในตอนเช้า ส่วนตอนเย็นผมรู้ตัว อิเล็กเคขะมากแบบให้อ่าน paper ก็ไม่อยากอ่านแล้วเหนื่อยเพลียง่วงอะไรเงี้ยนั้นตอนเย็นผมจะเขียนบทความที่มันไม่ต้องใช้แบบพลังเยอะ ผมจะอ่านอีเมลเล่น Facebook ดู Netflix ตอนเย็นหมด เพราะนั้นผมทำงานไม่สวนทางกับวงจรตามธรรมชาติครับ แต่ถ้าเกิดใครสมองแล่นตอนคืนนะ เก็บงานเจ๋งๆไว้ทำตอนคืน ตอนเช้าสมองไม่แล่นอย่าไปทำรู้รู้จักตัวเองแค่นั้นเองรู้จักตัวเอง สิบสาม ครับ เลิกกังวลว่าใครจะคิดอย่างไรกับเรา สารภาพอีกยกมือครับ แต่ก่อนผมเป็นคนกังวลเหมือนกัน พูดแบบนี้เขาจะยังไงนะ จริงๆ ความเกรงใจความกังวล ถ้ามันอยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่ผิดอะไรเลยนะครับ เป็นคนที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่ารู้จักใจเข้าใจเรานะครับ แต่ถ้ามันมากไปเนี่ย คือคุณเป็นคนคิดมาก กังวลเยอะ แล้วคุณจะทำอะไรไม่ได้ คุณพูดคำหนึ่งแล้วคุณก็นั่งคิดทั้งวันว่าคำนั้นมันจะไปทำร้ายใครหรือเปล่า เอาง่ายๆฮะ คุณพูดไปแล้วอ่ะทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วครับ เขาจะคิดยังไงอ่ะคุณไป control เขาไม่ได้แล้วครับ อย่าไปกังวลเยอะเกินไป แต่ว่าก่อนจะพูดคิดหน่อย โอเค จบ ถ้าผ่านไปแล้วผ่านไปเลย แล้วเอาตรงๆ ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยสนใจหรอก แล้วเราก็คงไม่ได้ใช้คำพูดแบบจงใจจะด่าเขาอยู่แล้วอะเอาตรงๆนะครับ โดยโดยทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากครับ สิบสี่ ครับ เลิกวิ่งตามข่าวครับ ตอนนี้ มีคนบอกฮะ วันก่อนเอ่อ ไม่ใช่วันก่อนหรอก <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังเห็นข่าวแบบลบๆอ่ะเราเราเห็นข่าวดราม่าสังคมอ่ะแต่ไม่หมดเลยเห็นไหม แล้วหลายหลายคนนะแบบตามเกาะติดเกาะติดจริงๆ คือ แหมจะบอกห้ามตามก็ไม่ใช่นะบางคนชอบความสุขผมอะผมจะอัปเดต แต่ข่าวลบๆพวกเนี้ยคุณตามเยอะอะเสียเวลาคุณมากนะ แล้วคุณยิ่งบางคนไม่ใช่แค่ตามนะบางคนอิน รู้จักอินฮะ ด่าเครียดแค้นอะไรเงี้ยไม่ดีเลยครับ คือไอ้คนทำไม่ดีนะผมไม่ได้สนับสนุนนะครับ ไม่ดีก็คือไม่ดีครับ แล้วก็เขาจะต้องถูกลงโทษครับก็ก็ก็ใช่ครับ เพียงแต่ว่า อย่าอย่าไปอินเยอะมากครับ เพราะตัวเราจะไม่ดีด้วยฮะไม่ดีหมายถึงสุขภาพเราสุขภาพกายสุขภาพใจเราจะไม่ดีด้วยนะครับ ลดลงบ้างครับ ข้อ สิบห้า ครับ เลิกทำงานที่ไร้เป้าหมายที่ชัดเจน บางทีทำไปไม่รู้ทำไปทำไมนะครับ แล้วใช้เวลาเยอะนะครับ นั่งทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยุดก่อน คิดนิดนึง งานนี้ทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายคืออะไร สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับใครบ้างนะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย การการที่เราจะโฟกัสมันก็จะง่าย คราวนี้มันมีเรื่องเลิกอีกเยอะนะ แต่ว่าในท้ายเล่มเนี่ยมันมีเรื่องสร้างเรื่องเพิ่ม ผมคัดมา สาม เรื่องนะ เป็นข้อ สิบหก บอกให้สร้างนิสัยทีละอย่าง ถ้าคุณอยากมีนิสัย healthy กินอาหาร healthy สร้างอันนั้นก่อน อย่าไปสร้างพร้อมกับเรื่องของการออกกำลังกาย อย่าไปสร้างพร้อมกับเรื่องการอ่านหนังสือ คือพอคุณสร้างหลายอย่างคุณจะ burnout คุณจะพัง เอาทีละอย่าง ผมไม่ได้บอกว่าอันอื่นห้ามทำนะ ทำอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วทำอีกอย่างนึงทำนะคือคือพอมันเป็นนิสัยได้แล้วมันง่าย ไอ้ตอนที่ยากมันคือตอนที่จะสร้างเป็นนิสัยนี่แหละ เพราะมันจะฝืนๆ คุณอยากจะวิ่งนะ ช่วงนั้นคุณจะต้องวิ่งทุกวันเนี่ยคุณก็ฝืนแล้ว แล้วคุณยังต้องมากินคลีนอีก พร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวคุณจะฝืนไม่ไหวฮะ กินคลีนคุณก็ไม่อยากกินนะครับ กินอาหารสุขภาพคุณก็ไม่อยากกินวิ่งคุณไม่อยากวิ่ง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณยากมากๆ แล้วอย่างที่บอกนะ เลิกเลิกหมดเลยคราวนี้ไม่เอาแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วทำไมชีวิตมันจะ ดีขนาดนี้มันต้องยากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างนิสัยทีละอย่างเนี่ยมีโอกาสที่มีความเป็นไปได้จะสูงกว่านะครับ สิบเจ็ด ครับ ให้รางวัลกับความสำเร็จตัวเองครับ ให้รางวัลบ้างนะครับ คือไม่ใช่ชีวิตจะต้อง productive สู้ชีวิตวินัยอย่างเดียว อะไรที่สำเร็จก็ให้รางวัลบ้าง เพียงแต่ว่าการให้รางวัลนิดนึงนะ อันนี้อันนี้ผมเพิ่มให้คือ มันก็ต้องไม่ไปขัดกับเป้าหมายนะ เช่นเรากินอาหารคลีน เราลดน้ำหนักมา รางวัลคือหมูกระทะ สิบ จานอะไรเงี้ย มันก็เยอะไป แล้วมันก็น้ำหนักก็กลับขึ้นมานะครับ รางวัลคืออาจจะเอออนุญาตให้ตัวเองดู Netflix ในหนังที่เราชอบ อะไรแบบนี้ครับ เป็นรางวัลที่มันมันไม่ได้ไปขัดกับ goal หรือว่าเป้าหมายเรา แต่ว่าแม้กระทั่งลดน้ำหนักเขาถึงมีวัน cheat day cheat day คือวันที่โกงได้ แปลว่าวันนี้จะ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 อยากกินได้ระดับหนึ่ง แต่ก็อย่าไปแบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วข้อ สิบแปด นะครับ วิเคราะห์ความล้มเหลวในแต่ละครั้งของเรา บางทีเราล้มเหลวเนี่ย ไหนๆล้มแล้วเนาะ เราก็เราก็ไม่อยากล้มเหลวหรอก แต่ว่า มันล้มแล้วเนี่ย วิเคราะห์นิดนึงว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร วันหลังจะไม่จะได้ไม่ล้มอีกแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็น สิบแปด ข้อที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยนำมาฝากนะครับ ส่วนหนังสือเนี่ยมีหาซื้อได้นะครับ สามสิบ วันเป็นคนใหม่ที่สำเร็จไวขึ้น เขียนโดยคุณดามอน ซาฮาริเอเดสนะครับ ก็มีแปลเป็นไทยเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.